อ้าว
จะเป็นอะไรบ้าง
รออีก หนึ่งพ่อพันธุ์นะครับผมนะ โอ้โห ตัวนี้มีใบเพชรด้วยนะ มีใบประวัติเรียบร้อยนะครับผมเนาะอือหือ
ไม่ยอมลุกเลย
นี่ พี่น้องเกษตรกรเราแบ่งปันมา ให้ เกษตรกรเรามือใหม่เอาไปทำพ่อพันธุ์นะครับผมนะ เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อทับลูกเนี่ย วัยสองขวบนะครับผมสองขวบกว่า อย่างหนุ่มแน่นครับอย่างหนุ่มแน่นโอ้ กินกระถินบ้างลูกโอ้โหทำใจเมื่อเช้าไป ทับตัวเมียตะพึดเลย วันนี้ธรรมชาติ ดีมากๆเลยที่นี่ วิวสวยโอ้โหความอุดมสมบูรณ์หญ้า เนี่ยช่วงฤดูฝนพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นหญ้านะครับผมนะใบกระถินถนนหนทางนี่บรรยากาศ นี่ต้นปอสาวอ่ะต้นปอสาวอ่ะ แพ้กินไหม
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
อ๋อ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดอะไรเหรอ
อ่า
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรอีกแล้วโอ้โห
มาโผล่กำแพงเพชรอีกแล้ว
วันนี้มาโผล่ที่กำแพงเพชรอีกแล้วนะครับผมนะเนี่ย
อำเภอเมืองกำแพงเพชร
ต้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมสนับสนุนในการเดินทางในวันนี้นะครับผมนะเพื่อนำสายพันธุ์นะ รอๆไปให้พี่น้องเกษตรกรเราพัฒนาต่อไปนะครับผมนะ
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยนะครับผมนะมีรหัสติดที่หูด้วยอ้าวดูเอานะครับผมนะเอาไปเผื่อมีโชคในวัน <laughs> เดือนนี้เฮ้ยนี่อะไร โอ้โหใบประวัติมีใบประวัติเนี่ยชัดเจนมาก
ของแท้ของแท้ของแท้
ชัดเจนมากชัดเจนมาก
แท้ของแท้
โอ้โห เนี่ย
กลัวไม่รู้
ว่าไม่รู้ใช่ไหม
กลัวไม่รู้
โอ้โหเนี่ยเอาตามนี้เลยนะครับผมนะ
ตามนี้ตามนี้
สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะที่รับชมทางบ้านท่านใดอยากจะโทรเข้ามาปรึกษาหารือการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเพื่อเป็นแนวทางและแรงบันดาลใจสำหรับท่านที่สนใจกำลังมองหาอาชีพอยู่นะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหารือกับผมหน่อยตามไปเบิ้งตีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ยินดีให้ความปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่น้องเกษตรกรทุกทุกท่านนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ตามไปเบิง
ตามไปเบิ้ง
ว่าเราจะพาหนุ่มหล่อเราไปลงที่ไหนฟาร์มไหนนะครับผมนะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเป็นอาชีพที่น่าสนใจสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับผมนะได้ผลผลิตตอบแทนไว พูดจากประสบการณ์คนเลี้ยงแพะจริงกับผมหน่อยตามไปเบิงขอบคุณครับ
โอ้ยกินยาเฉยกินยาเฉย
นี่ กินหญ้าไหมหญ้ากินกระถินไม่กิน
กินกิน กิน
เอาไงล่ะทีเนี้ยเอาไงล่ะ
เอาไงเอาไง
แพะเนี่ย แพะหรือว่าแกะเนี่ยเขาเป็นสัตว์เขาเป็นสัตว์
เออ
เขาเป็นสัตว์ที่ชอบกินใบไม้แพะเนี่ย กินหญ้า โดยเฉพาะแพะจะกินหญ้าเป็นหลักแกะจะกินใบไม้เป็นหลักนะครับผมนะ แต่ที่นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติมากๆลุงป้านาอาเราเลี้ยง ให้กินหญ้าหมักมั่งหญ้าสดมั่งกระถินสดมั่งหาได้ตามธรรมชาตินะครับผมนะโอ้โหดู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 พี่น้องดูกินไหมกินไหม หญ้ากินโอ้โห
อันนี้หมื่นหมื่นกระถินว้าว
เมินกระถิน อ่ะแต่ในช่วงฤดูฝนนะครับผมนะริมข้างทางจะตัดจะหาจะอะไรก็ดูดีๆนะครับผมเนาะ
นี่นะ
ถ้าไม่มีมดไต่แมลงวันบินผีเสื้อบินอย่าไปตัดนะครับผมหลายท่านอาจจะมีการฉีดยาสารเคมีนะครับผมนะอ่ะ
ดีนะ ฉีดยากันเยอะ
โอเค ตามไปเบิ้งครับผม
ฉีดยาถูกแล้ว
ตั้งแต่ขาหนีบแล้วหักนี่ภาพก็จะไหวๆหน่อยนะ โอ้โหเข้ามาลึกเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็ดกิโล
เมฆฝนมาแล้วครับ โอ้โหนี่ มันจะกาดคอกแพะนะครับผมนะ
แล้วที่หล่นแล้วเข้า
โอ้โห ดูดิธรรมชาติสุดๆหน่อมงหน่อไม้ดูทางเข้า ดูทางเข้าอ่ะผมจะเข้ามาได้ไงอ่ะ อือหือ นี่สายพันธุ์โบและผสมทั่วไปนำสายพันธุ์เลือดร้อยมาทับเลยครับผมนะพัฒนาสายพันธุ์กันต่อไปโอ้โห ดูดิ โอ้โห นี่หลากหลายเลยนะเนี่ย เนี่ยดู
มาทับอย่างนี้เหมือนแม่มันจะเหมือนพ่อหมด
ไป
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเชือกออกลูกเอาเชือกออกก่อนเชือกออกก่อน
โอ้โห
ไอ้ตัวผู้อีกตัวขังไว้
ดู
ขังไว้แล้วใช่ไหมตัวผู้อีกตัว
นึกว่าลงสีนี่ฟาร์มแพะนะ เลี้ยงในนี่ ไร่ข้าวโพดเลยครับอืม
โอ้กินจนขาว
พี่บุญเลิศสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอ YouTube นะพี่นะเนี่ยเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรเราไปชมกัน
ครับผม
โอ้ที่นี่มันหลากหลายจริงแฮะ ที่นี่เป็นสายพันธุ์อะไรพี่โดยส่วนมากที่เราเลี้ยง
ก็จะมีผสมว่าลูกผสมแอโก
อ๋อ
บอครับพื้นเมือง
อ๋อ เลี้ยงมานานยังพี่พี่บุญเลิศเนี่ย
ได้ได้ครบปีพอดีครับครบปีครับ
ครบปีแล้วเนาะนี่วันนี้นี่เอาพ่อร้อย มาพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมทับกับแม่พันธุ์พันธุ์พื้นเมืองเรานี่แหละ แล้วเดิมๆพ่อพันธุ์เก่าเป็นเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
ครับเป็น เอฟ สอง ครับบอ
เอฟสอง
เอฟสอง
โอ้อยู่อยู่ในนี้หรือเปล่าพี่
อยู่ในนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปชมกันโอ้โห เยอะมาก เราไล่ทุ่งหรือว่าปล่อยไว้อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะยืนยืนยืนลงครับครับยืนลงเรือนบางครั้งก็ปล่อยปล่อยไปกินในสวนหลังบ้านมั่ง
ยืนลงเรือนอืมให้กระถินกิน ครับโหถ้าอย่างนี้จะได้พักไหมเนี่ย เป็นพันธุ์แองโกแท้ๆเลยพี่มันตัวใหญ่ยังเลย
ตอนนี้แองโกครับแองโกครับ
นะใหญ่มากเลยเนาะแองโกแท้เลยนะ
ครับ ครับ
มีลูกมันไหมลูกมาเป็นยังไงวะ
แต่ก็ลูกมันก็มีชุดอยู่รวมกันนะครับเนี่ยแต่แต่
เป็นขาวหัวแดงกันนะ
ครับ แต่ยังยังยังไม่ได้ผสมก็พ่อนี่เพิ่งนี่เพิ่งเอาเข้ามา
อ๋อ อืม
เพิ่งเข้ามาได้เดือนสองเดือนนะครับ
ยังไม่ได้ลูก
ยังครับยัง
อ๋อก็ต้องรอดูว่าลูกมันมาเป็นไง ปีหนึ่งเราเลี้ยงแบบนี้เหรอพี่สภาพแบบนี้เหรอยืนโรงเรียนลักษณะนี้เลย
ครับ
มีปัญหาประสบปัญหาป่วยอะไรแพร่ป่วยแพร่อะไรไหม
ก็มีครับมีช่วงแรกๆมีแต่
มันเป็นยังไงพี่
แต่ป่วยพวกท้องอืดท้องอะไรเนี่ยเอาเอาทัน
เอาทัน
เอาทันครับ
อ๋อมันไปกินอะไรสาเหตุมัน
ส่วนใหญ่มันเรื่องเรื่องอาหารครับตอนแรกเรายังไม่รู้ก็ มันยังปรับสภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ อ๋อแรกๆไม่รู้
ไม่รู้
ปรับสภาพไม่ได้กัน นี่ แต่ตอนนี้อยู่ตัวแล้วยัง
อยู่แล้วครับอยู่แล้วกินเขากินอะไรเขาก็ไม่ท้องเสียท้องอะไรไม่เป็นแล้วตอนเนี้ยครับ
อยู่แล้ว ครับ
ตอนแรกๆมาเนี่ยถ้าไปเจอหญ้าอ่อนหญ้าอะไรมั่ง
เรียบร้อย
ขี้เหลว
อ๋อแต่กระถินนี่อย่างเงี้ยไม่เป็นไร
กระถินอ่อนทีไรตอนเนี้ยกินกินไม่เป็นไรแล้วครับ
ครับ
อยู่เขาเขาเขาชินแล้ว
โอ้โหนี่ อืมไปพี่ขออนุญาตชมข้างในหน่อยปะเป็นยังไงบ้างนี่
ครับครับ
พี่บุญเลิศเลี้ยงแบบ เลือดผสมทั่วไปบอแองโกแต่เลี้ยงแบบไม่ง่ายมากเลยนะ วันวันไม่ได้ไม่ได้ไปไล่เลยปล่อยให้อยู่งี้เลย
ก็ส่วนใหญ่ถ้าโล่งๆก็จะปล่อยจะปล่อยลงไปแถวในสวนให้ไปเดินกินหญ้าเล่น
อื ม เราก็จะเอาพ่อนี้มาพัฒนาแม่พวกนี้แหละ
ครับครับก็จะเพิ่มเพิ่มคุณภาพน้ำหนัก
อืม เพื่อมันจะได้ล่ำขึ้นน้ำหนักใบขึ้นนะ
ครับ
โอ้ที่เห็นในตัวนี้อย่างเงี้ยยืนบนตรงบันไดเนี่ยดูใกล้ๆครับมันกี่เดือนแล้วตัวขนาดเนี้ย
อันนี้อันนี้อยู่ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ถ้าเองโกล้วนเนี่ย
ก็ได้อยู่ประมาณสักสิบ
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะยังน้อยอยู่เนาะ
เอ็ดสิบสองอย่างน้อยครับอย่างน้อยครับ
จริงๆต้องยี่สิบอัพแล้ว
ครับถ้าได้ผมก็กะมาแล้วสามเดือนนี่หย่านมนี่ต้องได้ยี่สิบโลอย่างน้อยขนาด
อืม ถ้าผ่านบอลเนี่ยออกมันได้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วพ่อค้ามาซื้อก็จับช่างโลช่างโลนี่แหละ
ช่างโลครับ
ขายได้ไหมพี่ที่เนี่ย
ก็ก็ขายได้ขายได้ครับ
มี ซื้อถึงที่เลย
ครับ
โอ้ดีฮะ
แต่ที่นี่มันจะนั่นอยู่อย่างเพราะฟาร์มฟาร์มมันน้อยต้องต้องต้องหาให้ได้จำนวน
อืม
ของพ่อค้าจะเข้าครับ
ตาม เขาถึงจะมาอ๋อแต่ไม่ใช่ไปมามา
เขาถึงจะมา มาครับมาเราก็ต้องรวมรวมตัวกันให้ได้กันในเขตนี้ใกล้ๆเนี้ย
อ๋อ ครับ ที่นี่เราเลี้ยงเราเลี้ยงเยอะไหมพี่เลี้ยงกี่คนเลี้ยงกี่เจ้าในบริเวณแถวนี้
ถ้าของตำบลเนี่ยจะมีอยู่สองสองสองเจ้าครับ
สองเจ้า
แล้วก็มีเขตติดต่อของอำเภอโกสัมพีถัดไปเนี่ยแล้วก็จะมีหลายเจ้าหน่อย
อ๋อ ครับก็รวมๆกันไป
ก็รวมๆครับ
เวลาพ่อค้ามาก็ซื้อยกไปเลยอืม
ครับก็จะนัดกันส่วนมากจะนัดกัน
อืมโหจะได้พักไหมเนี่ยตัวเมียเริ่มเป็นสัตว์มากแล้วเนี่ย มีออกลูกใหม่ไหมเห็นเหมือนเหมือนออกลูกใหม่ก็มี
มีครับมี
ข้างบนนู่นเหรอ
ได้ได้สิบกว่าวันครับนอนอยู่ในโพรงครับ
ป่ะป่ะขึ้นไปชมข้างบนพี่เป็นไงดูโรงเรือนทำง่ายมากยุงไม่มีเหรอพี่
โอ้เยอะครับ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
สุมไฟอะครับ
สุมไฟเอา
ใช้ขี้ใช้ขี้แพะนั่นแหละ
โอ้
ผมก็ใช้เครื่องบดเนี่ยบดเอากระถินพวกกิ่งกระถินแล้วบดให้ละเอียดแล้วก็ไปสุมครับ
ไป เผา อ๋อ
มันก็จะมันก็จะช้าหน่อยไหม้ช้าหน่อยเลยกว่า
ครับ ไปไปขออนุญาตไปชมนะพี่นี่ข้างใน เลี้ยงง่ายๆสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับผมแบบง่ายๆเลยอย่างเงี้ย ที่ฟาร์มแพะพี่บุญเลิศนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง ในเขตอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ แจ๋ว